สวัสดีครับผม สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศแล้วก็สวัสดีเพื่อนบ้านของเรา ทั่วโลกเลยนะครับผม วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนัทสวนไผ่นัทวงศานะครับผม สวนแห่งนี้ก็คือตั้งอยู่ที่บ้านคำยะนางตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับผม ก็วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสามนะครับผมเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็จะเริ่มปีใหม่นะครับผมผมก็ ขออวยพรให้ ทุกๆคนนะครับผมก็เริ่มต้นที่เกษตรกรก่อนแล้วกันคนใช้แรงงาน ก็ผู้ผลิตอาหารให้กับโลกนี้นะครับผมก็คือขอให้ ประสบความสำเร็จตั้งใจทุกสิ่งนะครับผมที่เราคิดในใจอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ ที่สำคัญคือ ได้ราคาดีๆนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนได้สิ่งนั้นนะครับผมแล้วก็ขอให้คนที่จะเริ่มคิด จะสร้างสวนเกษตรผสมผสานก็ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำนะครับผมผมก็สนับสนุนความรู้ให้เต็มที่นะครับผม ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆดลบันดาลด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ก็คือ จะ มาคุยสัพเพเหระกันนะครับผมก็คือจะตอบคำถามสามข้อที่เพื่อนถามเข้ามากันเยอะมากๆนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับผมก็คือ ปลูกไผ่อะไรดี ดีคำคำว่าดีสำหรับแต่ละคนที่ถามก็คือหนึ่งดี หนึ่งบางคนไม่มีเวลา บางคนเป็นที่นาบางคนเป็นน้ำท่วม บางคนก็ ขายไม่เป็น ต้องปลูกไผ่อะไรแล้วสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ จริงๆเรื่องนี้มันถ้าคุยมันต้องคุยตัวต่อตัวแล้วก็ เรื่องมันจะยาวนะเพราะว่าแต่ละคนก็ปัญหาไม่เหมือนกันแต่ผมมองภาพรวมให้ฟังกับทุกๆคนนะครับผม ไผ่ที่เราจะปลูกครั้งแรกก็คือต้องเป็นไผ่ที่ สารพัด สารพัดประโยชน์เลย หน่อก็กินได้ แปรรูปได้หลากหลายตลาดต้องการ ต่างประเทศเพื่อนบ้านเราพม่ากัมพูชาลาวอะไรก็ต้องการด้วย ลำต้องมีความหลากหลายในการที่เราจะแปรรูปต่างๆเฟอร์นิเจอร์เผาถ่านทำ ล้อมคอกไก่ใช้ในงานปักกันคลื่นทะเลปักเลี้ยงปูเลี้ยงหอย เอ่อทำแพอะไรต่างๆต้องครบถ้วน อ่าอย่างที่สามก็คือต้องเรียกว่าง่ายเร็วดีและยั่งยืนแทรกเข้าไปด้วยก็คือ ปลูกแล้วง่ายทนน่ะทนแล้งทนน้ำท่วม เร็วก็ให้ผลผลิตเร็ว เจ็ดแปดเดือนหน่อเริ่มเท่าหัวแม่ตีนพอตัดได้กินบ้างนะครับผมพอได้เออมีแหงกลับบ้านเย็นๆจะได้ตัดหน่อไม้ไปไปกินบ้างนะครับผมอ่า ง่ายเร็วดี ดีก็คือต้องเรียกว่าต้องสารพัดประโยชน์นี่แหละคือดี ยั่งยืนก็คือปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวยาวเลย เก็บปีที่หนึ่งก็สองสามสี่ไปเรื่อยๆสักหลายสิบปีนะครับผมก็คือไม่ตายง่ายเรียกว่าอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมพิจารณาทั้งหมดแล้วนะครับผมก็คือผมก็เลือกไผ่ ตัวนี้ตรงอินโดจีน มันตอบโจทย์สำหรับผมทุกข้อนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนยังคิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยโทรมาคุยเป็นการส่วนตัวนะครับผมหรือไลน์เข้ามาถามที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เรามาคุยหาเหตุผลกันว่าดีอะไรและไม่ดียังไงแล้วไผ่ตัวอื่นมันดีกว่ายังไง คุยกันเพื่อ เพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับผมอ่าทีนี้ ข้อที่สอง ถามกันเยอะมากถ้าปลูกไผ่ตัวนี้แล้วเนี่ยก็คืออินโดจีนเนี่ย พอมันออกหน่อเนี่ยมันจะไปขายที่ไหนกัน ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือ อาจจะพูดแบบห้วนๆได้ว่าตราบใดที่มีคนกินกับนั้นหน่อยังขายได้ แต่ ไม่จะอยู่ๆมีห้าโล แล้วจะจะเรียกว่า พ่อค้ารายใหญ่จะติดต่อมานะครับมันเป็นไปไม่ได้ก็จะต้องขายในตำบลในหมู่บ้าน เราก็ได้พอมีพอกินนะครับผมแต่จะเปลี่ยนเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีกินดีมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็ต้องมีเยอะๆพอมีเยอะๆผมรับประกันนะครับผม ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงประมาณกลางกลางพฤษภามีตลาดเยอะมากๆ ถ้าผมไม่ได้อยู่ในในวงการไผ่ผมก็ไม่รู้หรอกแต่พอผมมีไผ่ พ่อค้าแม่ค้าโทรมาผมเยอะครับ รอบหนึ่งสองสามพันกิโล มีไหม ไม่มีครับเพราะว่ามันไม่ได้ออกทีเดียวเยอะขนาดนั้น มันก็จะทยอยออกไปเรื่อยหน่อนี้ยาวหน่อนี้ก็ตัดขายหน่อนี้ก็ขึ้นมาใหม่สั้นๆกอนู้นก็พักบ้างก็คือมันจะหมุนเวียนเราต้องขยันหมั่นเก็บซึ่ง ผมว่ามันเหมาะที่จะทำ ขายปลีกมากๆเพราะว่า เราสามารถทยอยตัดวันหนึ่งสักสิบโลยี่สิบโลไปขายปลีกเรื่อยๆได้ราคาสูงด้วยซึ่งตรงนั้นผมทำอยู่นะครับผม ผมก็ยังเชื่อว่า เมื่อไหร่ที่คนต้องกินเมื่อนั้นเราต้องขายได้แต่การขายได้นั้นมันมีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรที่จะทำขายได้คือสิ่งแรกเลยเราต้องทำให้หน่อไม้กินอร่อย กินอร่อยไม่พอ เราต้องทำให้หน่อไม้มีเยอะด้วย แล้วคนทั้งหมดก็จะมารุมที่เราและก็กลุ่มของเรา ดังนั้นในกลุ่มของสวนไผ่นวสาตงอินโดจีน มีหน่อไม้แจ้งผมเลยครับผม จะทำหน่อไม้นอกดู เข้ามาปรึกษาเลยเพราะว่าเราต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน พอมีสินค้าขึ้นมาเราสามารถตั้งราคากำหนดได้ขายได้ง่ายแล้วก็ผมมีแหล่งที่จะปล่อยเยอะนะครับผม คำถามนี้ก็คือ ตอบได้ว่า มีที่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่ว่ามันต้องสร้างคุณภาพนะครับผม อันนั้นแวะเวียนมาที่สวนมาคุยมาดูกันว่าเราทำยังไงนะครับผม ข้อที่สาม ถามกันมาเยอะมาก ถามจนตอบไปแล้วก็คนตอบก็ยังงงอยู่นะครับผม คนถามไม่รู้งงหรือเปล่า แต่คนตอบนี่งงเลยบางที คำถามว่า อินโดจีน กิมซุงลืมแล้ง ควรจะปลูกอะไรดี พอเขาถามมาปุ๊บผมก็งงเหมือนกัน จริงๆสาม สาม สามชื่อนี้เนี่ยมันเป็น เป็นไผ่ตระกูลเดียวกันนะครับผม นำเข้าจากประเทศเดียวกัน แต่ว่าอาจจะนำเข้าคนละ คนละครั้งคนละคา แต่ แต่ที่เรียกกันแตกต่างก็เพราะว่าแบ่งกลุ่มเป็นหมวดเป็นหมู่กัน กลุ่มเป็นหมวดเป็นหมู่ก็คือ ถ้าลืมแล้งและกิมซุงเนี่ยก็จะเป็นอีกสายหนึ่ง สายนี้ผมอาจจะเรียกว่าจะมีสายที่เป็นสายใหญ่มาก แล้วก็ในสายกลุ่มนี้จะมีกลุ่มเกษตรกรตัวจริงเลย หลายคนทำอยู่ ในสายนี้ก็จะมีคนที่เรียกว่าซื้อมาขายไปอยู่ด้วย ซึ่งคนที่ซื้อมาขายไปก็ทำสวนเองด้วยนะครับ หรืออาจจะไม่ทำสวนด้วย แต่ว่าพอถึงเวลาฤดูกาลก็เน้นขายกิ่งซะมากกว่า แล้วก็ใช้ชื่อภายใต้ว่าลืมแล้งหรือกิมซุงกัน ซึ่งในตอนนี้ก็คือมันมีหลายจังหวัดที่ใช้ชื่อนี้อยู่ แล้วก็ขายกิ่งกันแบบ เรียกว่าราคานี้แบบนี้เลย อ่า ผ่านไปนะครับผม อินโดจีน แล้วมันมีความต่างยังไง อินโดจีนที่ผมดูมาตั้งแต่ปลูกมาก็คือมันเป็นกลุ่มที่ จาก จากหัวมือขายนิ้วชี้ อ่า นิ้วชี้ก็จะได้กฎระเบียบจากหัวมือ กฎระเบียบนั้นคืออะไรราคาขายกิ่ง ราคาขายหน่อ การ การช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยง เอ่อ เรียกว่าปรึกษาหารือกัน แล้วก็ เอ่อ สำคัญเลยคือเชื่อม เชื่อมโยงกัน ช่วยกัน อยู่คนละจังหวัดไกลๆก็ช่วยกันได้ อ่า ลูกค้าจะซื้ออะไรก็แลกเปลี่ยนคุยกันได้ นิ้วชี้ขายนิ้วกลางก็เหมือนกัน นิ้ว นิ้วชี้ก็เอาความรู้ต่างๆที่มาจากหัวมือเนี่ยไปถ่ายให้กับนิ้วกลางต่อ นิ้วกลางก็จะได้กฎระเบียบ กฎระเบียบที่เข้มขึ้น นี่คือกลุ่มที่เรียกว่าอินโดจีน ซึ่ง เอ่อ ผมเองก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ ก็คือเรา เราได้พี่เลี้ยง ตอนที่เราปลูกเราก็ได้พี่เลี้ยงเขาแนะนำเรื่องการปลูกการดูแลการ อ่า การขายช่วยกันขาย จนถึงทุกวันนี้ผมถือว่าตัวผมเองก็ก้าว ก้าวผ่านเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับผม ก็คือก้าวผ่านไปแล้ว แล้วก็ถือว่าสำเร็จเกินเป้าหมายที่ผมคิดไว้ในใจลึกๆนะครับผม ผมคิดไว้แค่นี้แต่มันได้มากกว่านะครับผม อ่า สิ่งสาม สาม อ่า ข้อที่สามนี้ก็คือ อินโดจีน กิมซุง และลืมแล้งเหมือนกันไหม สามตัวฟันธงนะครับผมก็คือ เรียกว่าสายเลือดเดียวกัน พี่น้องกันแต่ว่าต่างกันที่ แบ่งแบ่งสัดแบ่งส่วนเป็นกลุ่มเป็นก้อนการค้าการขายมันต่างกันที่การขายครับผม รายละเอียดทั้งหมดก็คือ เอ่อท่านจะปลูกกิมซุง ท่านก็ขายได้เพื่อนก็ขายได้นะครับผมแต่ว่าตอนที่เพื่อนขายก็อาจจะต้องไปสู้กับกลุ่มที่ ผมเรียกว่ากลุ่มซื้อมาขายไปเสียสูงนะครับผม ซึ่งพอสู้กันสู้ไปสู้มาก็ เราก็ยากนะครับผมที่เราจะหลุดพ้นได้เพราะว่า เขามีพลังมากมี power นะครับผมทีนี้ ในกลุ่มอินโดจีนก็คือ เราก็ ไม่ไม่มีแบบนั้นกันนะครับผมไม่มีกลุ่มของ ซื้อมาขายไปเราจะมีการช่วยเหลือกันแล้วก็ใช้หลักของการแนะนำลูกค้าต่อกันเรื่อยๆนะครับผม แนะนำคนนี้อยากได้อยู่จังหวัดนี้ก็ไปเอาตรงนี้ได้นะครับผมอย่างนี้เราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับผม ซึ่ง สามปัญหาที่คุยไปนี่คือเขาสงสัยกันมาเยอะเพื่อนทั้งเกษตรเกษตรรายใหม่ๆที่อยากจะสร้างสวนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมผมก็วันนี้ก็ถือโอกาส ต่อไปแต่ว่าเพื่อนคนไหนสงสัยมากกว่านี้นะครับผมก็โทรมาคุยดีกว่านะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ โทรมาคุยแล้วก็จะได้ คุยกันให้ลึกเลยนะครับผมหรือมีเวลาว่างนะครับผมช่วงปีใหม่ รอปีใหม่นี้ผมอยู่ที่สวนนะครับผมอยู่ที่บ้านคำยะนางนะครับ ก็แวะมามาดูนะครับผมไม่ใช่ มา ซื้อไผ่ก็ได้นะครับมาเที่ยวเลยนะครับผมที่สวนมีหลากหลายครบวงจรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ สามารถถ่ายทอดความรู้ ที่ผ่านมาสามปีกว่าในการสร้างสวนเกษตรผสมผสานว่าเราจะต้องเริ่ม เริ่มก้าว ไปยังไงก้าวที่หนึ่งก้าวสองก้าวสามก้าวสี่ก้าวห้าก้าวยังไงแล้วก็สุดท้ายคือ ให้เราบรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้อันนั้นคือ มาคุยกันนะครับผมมาเป็นกลุ่มขมูอ่าเป็นหมู่เป็นหมู่คณะก็ได้มาเป็นรายบุคคลก็ได้นะครับผมสะดวกสบายนะครับผมถ้า เอ่อ ถ้ามาก็คือเอ่อยกตัวอย่างแล้วกันมาจาก เอ่อบุรีรัมย์อย่างนี้ ถ้าบุรีรัมย์ก็ลัดเข้าไหนล่ะสุสุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลก็ได้นะครับหรือจะมาบุรีรัมย์เข้าสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็ยโสก็ได้แล้วเข้าอำนาจเจริญ หรือจะมาเส้นสกลนครก็มานาแกก็ได้นาแกมุกดาหารดอนตาลชนุมานแล้วก็ ถึงสวนละ อืมทางอุดรอุดรก็ต้องวิ่งเข้าสกลนครก่อนคือมาได้หลายทางก็คือเข้าไปที่ Google Map นะครับผมพิมพ์ว่าสวนไผ่ณวงศาก็จะมีแผนที่ Google Map ขึ้นมาในหน้าอินเทอร์เน็ตเลย มาถึงสวนได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ สบายใจที่ได้คุยสามเรื่องนี้เราโอกาสจะคุยอยู่นานแล้วแต่ว่าไม่ว่างจริงๆนะครับผมงาน งาน งานชุกจริงๆนะครับผมช่วงนี้ก็ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จแล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมสวนไผ่ นัสวงศานะครับผมก็ขอให้เป็นที่ เป็นพี่เลี้ยงกับ ทุกๆคนได้นะครับผมโทรมา ยินดีให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมสิ่งไหนผมไม่รู้ผมก็ขอถามท่านนะครับผมอย่ารำคาญผมแล้วกันนะครับผมสิ่งไหนที่ผมรู้ก็ถามผมได้ผมก็ให้คำตอบท่านนะครับผมนะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วก็เจอในกินกันคลิปถัดไปนะครับผมก็ อืมคลิปถัดไปคิดว่าจะคุยเรื่อง เรื่องหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดแล้วกันนะครับผมวิธีการต่างๆก็จะไปถ่ายทำที่ ในสวนเลยแล้วก็ให้เห็นให้เห็นหน่อไม้กันนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามคลิปจนจบแล้วก็ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนพันธุ์ไผ่นะครับผมแล้วก็ซื้อหน่อไม้กันนะครับผมผม ตอบแทนท่านด้วยความรู้ต่างๆแล้วก็ความจริงที่จะพูด ความจริงที่พูดไปแล้วทั้งหมดนะครับผมก็ สิ่งอื่นๆก็คือ มีอีกมากมายติดตามผมใน ยูทูบ สวนไผ่ นัสวงศา รบกวนคลิกติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ ท่านจะได้ ความรู้จากใจจริงๆนะครับผมแล้วก็ ไม่ปิดบังนะครับผมมีอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมสวัสดีครับผม